มีหลายอย่างเลยนะคะทุกคน เราจะลองชิม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับกินป้อยฝอยแหลกนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวผักอบกรอบนะคะ ที่กำลังดังในตอนนี้นะคะ ทุกคน อันนี้เราซื้อมาในเพจเพจหนึ่งนะคะ ทุกคนใน Facebook เราจะมาลองชิมดูเราจะลองชิมให้ดูทีละอย่างนะคะ เริ่มจากถั่วเริ่มจากกล้วยก่อนนะคะ กล้วยของเขานะคะ ก็รสชาติเป็นกล้วยค่ะ รสชาติเป็นกล้วยเลย แล้วก็ ไม่ได้กรอบมากนะคะกล้วยก็จะมีความเป็นเนื้อกล้วยอยู่ มีความเป็นเนื้อเนื้ออยู่นิดนึง ก็ได้อยู่ค่ะ ต่อไปก็จะนี้ค่ะกระเจี๊ยบมีแค่นี้นะคะทุกคนเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูกรอบนะคะอันนี้ กระเจี๊ยบอร่อย คล้ายๆกันกับ เล นะคะรสชาติคล้ายๆกันกับเล นี่ก็ จะลองชิมขนุน ขนุนก็ กรอบนะคะกรอบขนุนก็เป็นรสขนุน อร่อยค่ะขนุน จะมีความแบบ หวานๆเปรี้ยวๆนิดๆต่อไปก็เป็น ฟักทองนะคะ ฟักทองมีความฟูๆนะคะ เนื้อมันเหมือนเราเคี้ยว แบบอะไรที่มันฟูๆอ่ะ ต่อไปก็จะเป็น กีวีนะคะ กีวีเหมือน texture ของมันนะคะมันจะกรอบๆเป็นฟูๆค่ะทุกคน กรอบมากอันนี้กีวีอ่ะ อันต่อไปก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ก็เม็ดมะม่วงหิมพานต์ก็อร่อยอยู่แล้ว ต่อไปนะคะเราก็จะกิน แรดิชสีเขียวค่ะทุกคนเอาชิ้นเล็กดีกว่า นะคะ แต่ตัวเรา เพราะว่าแรดิชเขียวอ่ะมันออกเหม็นเขียวนิดนึงอ่ะนิดนึง อาจจะเป็นกลิ่นเฉพาะตัวของมันนะไม่เคยกิน แบบสดแต่ว่าก็พอได้อยู่ ไปยังไงมันม่วงเนาะน่าจะแข็งอยู่แล้วเพราะว่ามันหั่นแบบนี้เนาะ ไม่แข็งนะ ไม่แข็งกรอบ กรอบแต่ว่ามันจะมีความ กรอบๆกว่าอย่างอื่นแบบ กรอบแข็งๆนิดนึง จ้าแข็ง ดีค่ะทุกคน เห็ดหอม เห็ดหอมนะ เห็ดหอมคือ เขาเป็นรสชาติเห็ดหอมอะ แต่ไม่ค่อยเหมือนเห็ดเท่าไหร่ บอไม่สุก กรอบมาก กรอบมากเลยนะคะ ของยี่ห้อนี้เลย โฆษณาให้เขาแต่ก็ไม่ได้จ้างนะแต่โฆษณาให้ผักกรอบยายสีนะคะนี่อร่อยนะ เดี๋ยวจะลองสตรอเบอรี่คือ signature เลย จะลองชิม อันนี้ยังกรอบๆอยู่นะ แต่อันนี้ไม่ได้แล้วอะ เหนียวอะ อันนี้ยังกรอบๆอยู่ แต่ว่าก็มีความเหนียวๆหน่อย อันนี้อร่อย สตรอเบอรี่มันจะออกเปรี้ยวๆนะ แล้วก็เป็นรสสตรอเบอรี่ เป็นกลิ่นสตรอเบอรี่ เหนียวนะ สตรอเบอรี่ ถั่วฝักยาว กะตี้เดียว ยาว กินไปเลยสามอัน ถั่วฝักยาว อร่อยอะ ถั่วฝักยาวอร่อย ถั่วฝักยาวอร่อยเลย แต่ว่ามันให้มาน้อยเกิน ตอนมันห่อหนึ่งได้เล็กๆเองนะทุกคน เขาก็พยายามแบบผสมนั่นนี่โน่นให้มันครบอะ ก็โอเคอยู่ ค่ะ สำหรับใครที่ชอบนะคะ ก็ยังไม่เคยลองทานนะคะ ก็สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ ทางไลน์ ทาง Shopee ทาง Lazada อะไรลองดูนะคะ อาจจะมีหลายยี่ห้อหลายแบรนด์นะคะ ทุกคนก็ลองเอามาชิมดูนะคะทุกคน สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กินป้อยฝอยแหลกของเรานะคะ คลิปหน้าเราจะพาไปชม ไปกิน ไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กินป้อยฝอยแหลกด้วยนะคะ